ไปต่อกันที่พระเอกหนุ่มพีชพชรนะคะที่ก็ออกอาการตื่นเต้นไม่น้อยค่ะหลังมีบ้านหลังแรกเป็นของตัวเองนะคะซึ่งเขาก็จะเน้นความเรียบง่ายค่ะพร้อมกับอัปเดตให้ฟังด้วยว่าตอนนี้แฮปปี้กับชีวิตโสดค่ะ ทำเอาพระเอกหนุ่มพีชพชรตื่นเต้นไม่น้อยกับบ้านหลังใหม่นะคะโดยเจ้าตัวได้อัปเดตค่ะว่าบ้านยังไม่เสร็จดีแต่ก็ยอมรับว่าไม่ได้ไปดูความคืบหน้าเลยเพราะว่าไม่มีเวลานะคะก็เลยให้พี่สาวไปดูแทนส่วนสาเหตุที่สร้างเสร็จช้าก็เพราะว่าบ้านคนอื่นเนี่ยสร้างเสร็จก่อนและก็ใช้ผู้รับเหมาทีมเดียวกันซึ่งก็เป็นบ้านหลังสุดท้ายของครอบครัวแล้วล่ะค่ะโดยก็จะเน้นบ้านแบบเรียบๆแล้วก็จะสร้างให้คุณพ่ออยู่ด้วยไปฟังเสียงพีชพชรกันค่ะ
เน้นแบบเรียบๆมากกว่า จริง ๆ คือไม่เคยมีบ้านมาก่อนครับ
อยู่คอนโด
ใช่ครับก็มีแต่แบบเป็นเหมือนแบบคอนโดอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าจะมีบ้านของผมคือเหมือนแบบ โปรเจกต์นี้พี่ผมเป็นคนดูก็เลยแบบเออปล่อยให้เขาแบบ run ดีกว่าไม่งั้นแบบหลายคนมันแบบหลายความต้องการแล้วมันแบบมันไม่เสร็จอะไรเงี้ยเลยแบบเออง่าย ๆ ดีกว่า
หัวใจล่ะคะเป็นไงคะ
ก็เรื่อยๆครับก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับใช่
ไม่มีเลยเหรอ
เรื่อยๆนี่ยังไงคะ
ก็อยู่ตามกองถ่ายอยู่ต่างจังหวัดผมก็ไม่รู้จะถ้าผมไปทำเวลาไหนเจอใครอะไรอย่างเงี้ยก็ ตอนนี้ชีวิตก็มีแค่นี้แหละครับใช่
มัน มันฟังแล้วดูเศร้าๆอะค่ะ
ไม่เศร้าผมว่ามันก็ปกติออกมันไม่ได้จำเป็นว่าแบบเฮ้ยเราต้องมีแฟนชีวิตมันถึงจะปกติอะไรเงี้ยไม่มีคนเราโอเคคนเรา มันก็อยู่ได้นะ